ครับพอท่านมาเขากลับไปแล้วได้โชคได้ลาภแต่พอท่านมาบอกบุญเนี่ยบุญกุศลบุญใหญ่เลยแล้วก็อยากจะได้วัตถุมงคลขอให้ไข่บูชาเนี่ยดีครับ โชคนะ ไอ้ฟ้า ศักดิ์สิทธิ์นี่ครับ ตาก็มี นะครับก็ ถือว่า พี่น้อง ที่ถือว่าเป็น ศิษย์เอกของหลวงปู่ทวดนะ เด็กครับอภินิหารเลยครับ นะว่าถ้าไปขอโชคขอราภนี่ก็สำเร็จเด็กครับขอโชคขอราภร่ำรวยครับงวดนี้นะ ทีวีครับพี่น้องนะครับที่นับถือ เด็กเขามาเก็บค่าหรือว่ามาแต่คนก็ยังมาไม่ขาดครับนะฮะที่ตามพี่น้องที่เชื่อถือได้เดินทางกันมา แต่ขอก็ได้เดินทางมาขอโชคขอราภให้มาวัดสนามชัยทรุดโทรมกันมาหลายปีตั้งแต่โดนไฟไปก็ประชาชนเริ่มหลั่งไหลกันมาจาก เมื่อวานนี้นะ ถ้ามาหายไข่เนี่ย เด็กครับความขังที่ฐาน เด็กครับได้เลยครับที่นี่ครับที่นะ ก็บางท่านปิดทองแล้วทำบุญ ที่กระถางนี่นะต้องใช้เวลาหน่อยเด็กครับตู้บริจาคที่ก็ ทำท่าจะ นะครับ เด็กครับว่าเข้ามานี่ครับ ก็มาปรับปรุงใหม่ ใช้ซุ้มครับตอนนี้ก็นี่ครับ นะ นี่นะครับก็คือซุ้มเนี่ยมันเก่า นะ ก็นี่ครับบริด้าเนี่ยเพื่อจะให้ใครมอบนะความขลังความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นปัจจัยใส่ตู้มากน้อยทำบุญสังฆทานโอ้บุญใหญ่ประเทศถวายสังฆทานนะครับ จากครอบครัวของท่านได้เจริญรุ่งให้กับเจ้ากรรมนายเวร เอาทำอะไรก็มีแต่โชคความสุขความเจริญมั่งมีสียืน อธิษฐานเอาตอนนี้ ไป ได้รับส่วนกุศลท่านโชคดี เป็นครอบครัวและบอกครับ ขอใส่ตู้เลยครับ ตู้ข้างหน้านะ เด็กสุพรรณ ลพบุรี สิงห์บุรีนะครับ พอท่านมาท่านกลับไปแล้วได้โชคได้ลาภ แต่พอท่านมา ดีครับ แต่โชคดี เท่าไหร่ที่หลวงพ่อเนี่ยใส่บาตรถวายสังฆทานอะไรก็ไม่ดีครับ ท่านก็จะมาขอเลขไอ้ไข่เนาะ ลูกเหมือนไอ้ไข่นะครับ ทำบุญยิ่งใหญ่เลยครับท่านเจ้าภาพ แล้วพี่น้องได้มาเนี่ย